สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะกับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทาง สามฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ขอให้ท่านดูอย่างมีสติเล่นอย่างมีสติ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ <coughs> วันนี้หวยของเราก็หมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้องบอกตามซื้อเด้อ หมุนอุ้ยปุ้ยเลยพี่น้องโหจะเป็นลม มาได้หน่อยเดียวฟันศูนย์ นอกนั้นลุสหมดเลยพี่น้องนะคะอ่ะ ได้เวลาหลุดแล้วเข้ามาอย่างยาวนานเข้ามั่งหลุดมั่งเลยเนาะแต่วันนี้แบบ เละ มาเริ่มกันเลย หาโพยกันหาโพยกันหาโพยกัน หวยมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการตามในการรับชมนะคะ อ่ะ อันนี้อะไร สามฮานอยวิ่งรุ่นเลยนะคะ ทุกคนหวยเรายังอยู่ยังอยู่ที่ศูนย์อยู่นะ เจาะนะคะ เจาะ เจาะไม่ตามตัวนะ วันนี้วินหลายตัวนะ เจาะ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์สอง เอ้ย สองสาม สองสี่ พูดผิดค่ะ สองสี่ สามสี่ สี่ห้า หนึ่งสอง แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ กัน กันสองห้ากับ สามห้า เธออยู่ในสูตรนะทุกคน เธอต้องการเธอไว้นะ เธออยู่ในสูตรนะคะ เด่น หนึ่งเก้า เด่นหนึ่งเก้าเด้อ เด่นหนึ่งเก้านะคะ เด่นหนึ่งเก้านะ หนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เก้าก็เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะทุกคน พรุ่งนี้ หวยสามารถมาได้ มาได้อะมาแบบ มาได้เกือบทุกตัวเด้อทุกคน จองจี หนึ่งศูนย์ ไม่รู้จะเล่นอะไรเลยอ่ะ อืม จริงๆ คือหวยสามารถมาได้ทุกตัวนะทุกคน จี สาม นะคะ เอ๊ะ ฮานอย เนาะ ประมาณนี้ ใครชอบก็ตามนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ตัวเด่นหนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดนะคะ เก้าก็เก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะ ประมาณนี้อ่ะนะคะ บอกไว้เลยนะคะ ว่าหวยสามารถมาได้ทุกตัวนะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้อ่ะใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีรวยๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าพึ่ง เรายังไม่ได้เน้นยังไม่ได้เน้นนี่ ทุกคนหนึ่งเก้านะ หนึ่งเก้านะ หนึ่งเก้านะคะ อย่าลืม อันนี้การไว้สองบาทเธอมาแล้วนะจ้ะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ